เผาแม่งให้ดู
โอ้เผาพ่อเดี๋ยวเหี้ย
เผาอยู่แล้วภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เฮ้ยไปสวดบ้านมึงนู่นบ้านกูจะนอนไอ้เหี้ย
สัมพุทธัสสะ
น้ำที่อะไรเค็มที่หาย
เออ
อย่ากระดาบล้างตีนเนี่ยส้นตีนเด้อ
เออเออ
มีดก็มีดบ้านกู นะ อ้าวของของกูเองไอ้เหี้ยเอ้ย พวกมึงนี่
มึงนี่ผีปากจัดจังเลยวะ
เอา มา
เฮ้
ห่วงสร้อยเหรอมา
เหนื่อยใจจริงพวกมึงเนี่ยชอบเอาของที่กูเก็บไว้ไปใช้
มา นี่นะ ห่วงนักหนาเหรอ
เออเงาไป
จะเผาแม่งให้ดู
โอ้เผาพ่อเดี๋ยวเหี้ย
เผาอยู่แล้ว
นี่ของกูนะ อ่า โอ้วางของกูค่อยๆหน่อยของกูมาแพง เห็นไหม อืมน้ำมันก็ของกู เฮ้ยเฮ้ยอย่าทาเยอะน้ำมันมันแพง
กูเผา
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ย กูบอกว่าอย่าทำของกู เฮ้ย เฮ้ย อื
มึงห่วงนักหนาเหรอ
ม อืม
ห่วงนักหนาเหรอ
อืม อืม
จะเผาแม่ง ไอ้นี่
มึงตลกเลยดึงไปข้างหลังถอยหลังถอยหลัง
กูจะเดินหน้าเรื่องกู
อืม พูดกับผัวไม่เพราะเลย
ไอ้เหี้ยมึงปล่อยกูเหอะโอ้ยกูเจ็บไอ้เหี้ยเอ้ย
ปวดท้อง เฮียหลายตัวจังเลยนะมึงนะ
เออเอา โอ้ยไอ้สัตว์เล่นซะแอนเลย โอ้ย โอ้ย
เอาน้ำใส่แก้วเอาน้ำใส่แก้วหน่อยดิแก้วลุง
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครว่างใครว่าง
มือหรือส้นตีนวะ ไอ้สัตว์รอซะหลังแข็งเลย กูให้มึงกดกูไม่ได้ให้มึงกระทืบกูไอ้สัตว์
ให้มันกินเลยไม่ให้มันกินเลย
ฮะ
ให้มันกินเลย
กินน้ำไว้
กินน้ำกินน้ำคอแห้ง
แม่เอาน้ำให้หนูกินเหรอ
เออ
โอ้ย
คอแห้งลูก
แม่ แม่สุดที่รักเอาน้ำให้กิน
คอแห้ง
หนูจะอยู่ได้ไหมเนี่ยแม่
คอแห้ง
กินได้
ได้สิลูกกินน้ำ
กินน้ำแล้วไม่ตายนะ
ไม่ ใครจะให้ลูกตายเนาะ
กินอีก
เหมือนน้ำมันเลย
กินอีก
เอออร่อยดี
อร่อยอ่ะ อืม
แดกไป
เหมือนเป๊ปซี่อ่ะกินไป
กินเข้าไป
กินไป
กินให้หมดกินเยอะ
อืมกิน
เอาอีกไหมล่ะ
เอาอีกแก้วหนึ่ง
เออ
เอาอีกแก้วนะ
แก้วหนึ่ง
พอแล้ว
เอาอีก
ยังไม่อิ่มเลย
ไม่เอาเนี่ยจะตดเหม็น
คอแห้ง
ฮะ
คอแห้ง
คอแห้ง
ไม่เอา
คอแห้ง
ไม่เอาขอน้ำ
เอากินอีกกินอีก
ขอน้ำเหรอ
กินอีก
เออ
ไม่ได้ขอ
นี่ไงอีกแก้วนึง
อุ้ยแม่ขอขอโทษ
อ้าวแม่ให้กินน้ำ
เนี่ยมีสติแล้วกินกินเลย
กินกินกินน้ำกินน้ำกินน้ำ
กินกิน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กินนะแม่ก็ขอโทษแม่แล้วต้องกิน
กินน้ำ
กินกินแดงกินนี่ดิ
แม่ แม่สุดที่รักให้กินน้ำเลย
นี่แม่ป้อนนะเนี่ย
น้ำเหี้ยอะไรเค็มที่ผาย
แบบนี้ได้กด ประมาณสองวันก็ปกติ มันกลับมาแต่มันยังคุมตัวเองไม่ได้ตอนนี้
ยังคุมตัวเองไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเบาๆ
มันไม่เหมือนเมื่อเช้าเมื่อเช้ามันไม่มามันไม่มาเลยจับจับมือจับมือไว้
กูเจ็บกูเจ็บ เอ้ยจ้ะ
เอออย่ากลับบ้านไหม
เออ
อย่าดื้อ
บ้านกูอยู่ไหนอ่ะ
นรกไง
เออ นรกเหรอเออมึงก็เคยไปนะวะไอ้เหี้ย เออมึงก็ไปมาแล้วมึงมันด่ากูทำไมเนี่ยปากกูช่วยมึงเห็นไหมไอ้สัสเลือดออก
กูไปสวรรค์มาดูดิที่แดดเผาดำหมดเลยกูเฮีย
แย่ อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ยกูมันมีแขนมีขาพอแล้วพอแล้วพอ กูบอกให้พอไอ้เหี้ยกูเจ็บ
นี่แหละ
อืม
คืนนี้มันก็
ผัวจ๋า
โหยหวนถึงประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วก็สงบ
เมีย เมียโดนผัวตบมาไม่ดีนะ
แล้วมันก็จะหลับ ลึกยาวแล้วตื่นมาก็ฟื้นปกติเออฝากถึงไอ้พวกที่กำลังเล่นมนต์ดำนะ
คอมเมนต์แล้ว
ที่ประกาศขายกันทาง เฟซบุ๊ก ทางไลน์ทางโซเชียล แล้วอ้างว่าของขาวเนี่ย
อื
ตอแหลทั้งนั้นแหละ
ม
น้ำมันพายผงกุมาร ส้นตีนหาเหว
หาเหี้ยอะไรกันเนี่ย
นะ
ไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งนั้นน่ะเฮ้ยน้อง
นี่คือของดำทั้งนั้นแหละ ของขาว
น้อง
คือการกระทำของเราเอง
ของกูของกูอย่าไปถ่ายเยอะเห็นเปล่าน้ำมันมันน้อยอ่ะ
ประพฤติ อยู่ในศีลอยู่ในธรรม นั่นก็เรียกว่าของขาว
แดกไปจนหมดแล้ว
นะ
ละลายหมดแล้วของของกูไอ้เหี้ย
ที่มันแอบอ้างสรรพคุณต่างๆนั่นน่ะ
รวมกันเป็นพลาสติก
นั่นแหละครับ
เบา
เลย
เขาเรียกว่าของดำและของที่ขึ้นลา นะ
อืม อืม
อย่าไปแสวงหาเพราะไอ้พวกเฮี้ยเนี่ยมันช่วยเราไม่ได้หรอกสุดท้ายเขาเข้าตัวเราทั้งนั้นแหละนะแล้วฝากถึงไอ้คนที่ยังทำของพวกนี้ที่แอบอ้างว่าเป็นของขาวเนี่ย
อืม
ไม่จะเป็นเสน่ห์ ต่างๆเนี่ยนั่นคือของดำนะไม่ใช่ของขาวอย่างที่พวกมันแอบอ้างนะ หลายคนส่งเรื่องราวให้ผมมีไอ้พวกเพจ พวกเนี้ยทักไปหาเขาและแอบอ้างว่าเขานั่นคือทางสายขาว ส้นตีนในสายขาวฝากไว้ด้วยนะเรื่องนี้
กล่องพี่
อืม
เอาลาดเลยลาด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 มาเลย ลาดไปลาดไป
เอ้ย
เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำ
น้ำที่อะไรเค็มชิบหาย
เออ
อย่างกระดาษล้างตีนเนี่ยส้นตีนเด้อ
เออเออ หาหน้ามางี้เลย
กูบอกแล้
หาหน้ามางี้เลยหาหน้ามางี้เลยอีหนู
ว ฮะ
หาหน้ามาทางเมนเลย
ยกตีนกูด้วยกูเหนื่อย
เออ
ไอ้สัสโอ้ย โอ้ย
เงียบปากก่อนนะเงียบปากก่อนนะ
เดี๋ยวกูจะเรียกพ่อนะลากกูมานะมึง
ตั้ง ตั้งสติเงียบปากนะเงียบปากนะ
พ่อจ๋า เออ เอ้ย
ไอ้หนูจับแขนไว้
อืม